สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวการเปิดใช้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มาฝากทุกๆท่านนะครับ โดยในช่วงต้นปีหน้าหลังเทศกาลปีใหม่ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย มีแผนที่จะปรับเปลี่ยนต้นทางและปลายทางของขบวนรถเชิงพาณิชย์ หรือรถไฟทางไกลจำนวนทั้งสิ้น 66 ขบวน ในเส้นทางสายเหนือ สายใต้ และสายตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนรถด่วน และขบวนรถเร็ว ยกเว้นขบวนรถสายตะวันออก ขบวนรถชานเมือง ขบวนรถธรรมดา และขบวนรถนำเที่ยว ยังคงมีต้นทางและปลายทางจากสถานีกรุงเทพหรือว่า Hua Lampoงเหมือนเดิมนะครับ โดยขบวนรถที่จะปรับเปลี่ยนต้นทางและปลายทาง เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีดังนี้ สายเหนือมี 18 ขบวน ได้แก่ ขบวน 3 4 7 8 9 10 13 14 51 52 109 102 105 106 107 108 111 และ 112 สายใต้มี 24 ขบวน ได้แก่ ขบวน 31 32 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 83 84 85 86 167 168 169 170 171 172 173 และ 174 สายตะวันออกเฉียงเหนือมี 24 ขบวน ได้แก่ ขบวน 21 22 23 24 25 26 67 68 71 72 75 76 77 78 133 134 135 136 139 140 141 142 145 และ 146 นอกจากนี้ในอนาคตเมื่อเปิดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะทำให้มีการยกเลิกการให้บริการในบางสถานีคือ ที่หยุดรถนิคมรถไฟกม. 11 สถานีบางเขน ที่หยุดรถทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ และที่หยุดรถการเคหะกม. 19 นอกจากนี้ในส่วนของสถานีดอนเมือง จากเดิมที่อยู่ในระดับพื้นดิน ก็จะเปลี่ยนไปให้บริการยังสถานีดอนเมืองที่ยกระดับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนต้นทางปลายทางมายังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้โดยสาร เนื่องจากเป็นสถานีชานชาลาสูง การขึ้นลงจากขบวนรถมีความสะดวก พื้นชานชาลาอยู่ในระดับเดียวกับตัวรถ สามารถเดินออกมาสบายๆ ไม่ต้องก้าวขึ้นลงเหมือนแต่ก่อน สำหรับท่านที่มีการจองตั๋วล่วงหน้า อาจจะต้องมีการวางแผนสำหรับการปรับเปลี่ยนต้นทาง ปลายทางของขบวนรถ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ